สบายดีท่านผู้ชมสบายดีมาเด้อมากินกาแฟนำกันยามมื้อเช้าเด้อ กาแฟยามมื้อเช้าท่านผู้ชมมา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  กาแฟยามเช้าเด้อ กินกับหม้อ เนาะ หม้อกาน้ำเนาะตัวฉันมีกาน้ำหนึ่งใบ เนาะ เอากาน้ำแบบโบราณอุ้ยอุ้ยอุ้ย กาน้ำแบบโบราณคลาสสิกคลาสสิกเนาะ มาต้มกาแฟกินต้มกาแฟกิน บรรยากาศธรรมชาติท่านผู้ชม มามามาจิบกาแฟนำกันยามมื้อเช้า เนาะ อืมบรรยากาศธรรมชาติ หลังบ้านบรรยากาศธรรมชาติหลังบ้านท่านผู้ชม บรรยากาศธรรมชาติเนาะกาน้ำคลาสสิกดึกดำบรรพ์ของเฮา <laughs> เนาะกะอันนี้ก็มีหมากกล้วย หอมเนาะที่สุกหมากลำไยเนาะดอกไม้สวยๆงามๆอันนี้ล้วนแล้วแต่ปลูกเองอยู่เฮือนอยู่ซานนี่แหละอยู่ดินดอนตอนหญ้าอยู่ในสวนของตัวเอง หมากไม้ก็ออร์แกนิกปลอดสารพิษหมากลำไยก็คือกัน ดอกไม้ก็งามๆปลูกเอง จิบกาแฟนำกันท่านผู้ชมเนาะ มีกาน้ำหนึ่งใบเทลงไปที่แก้วกาแฟ แก้วกาแฟนั่นเอง ส่วน แบ็กกราวด์ก็มี ผักนางเลิศหรือว่าใบสะพูนั่นเอง จิบกาแฟนำกัน จิบกาแฟนำกันเด้อเนาะมาจิบกาแฟนำกันท่านผู้ชม อืม จิบกาแฟยามมื้อเช้านำกันเด้อ จิบกาแฟนำกันเด้อท่านผู้ชมเด้อจิบกาแฟยามมื้อเช้านำกันเด้อ แดดออกแล้ว จิบกาแฟยามมื้อเช้า